เราจะเป็นสักขีพยานในการเปิด ดูเครื่องดนตรีไทย มันมันดนตรีไทยเดียไอ้วะ ดนตรีลาวมั้ง
ดนตรีอีสาน
บ่
อีสาน
อีสานกับลาวเนี่ยอันเดียวกันปะ
ดนตรีก็ดนตรี
พื้นบ้าน
พื้นบ้านอีสาน
เออ
อีสานก็คืออีสานลาวก็คือประเทศลาว
เออ
ที่นี่เพียงแต่วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีมัน
เอา
พื้นเพเหมือนกันคล้ายๆกัน
เอ่อ นี่คือดนตรีจาก พื้นถิ่นถ้าเป็นโบราณก็เรียกว่าอาณาจักรล้านช้างครับ
ส่งตรงโดยไปรษณีย์ไทยครับ
อ้าวตัดเลยครับตัดริบบิ้น
ไป
ใน
ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า handmade นะครับ
แฮนด์ครับ
ดูจากที่การห่อนะก็จะมีความเป็น
อ่าเปิดมาแล้วนะครับ
hardcore อยู่บ้าง
แทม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 
แสดงว่าเขา
เขาห่อมาอย่างดี
เขามีกล่องเองแสดงว่าเขาก็
เขาก็ไม่ธรรมดา
เป็นทำเป็น เออเป็นงานที่ จริงเอาจริงเอาจังนะฮะเป็นงานที่ฝีมือ
นะครับ
นะครับ
กำลังลุ้นกันว่ามันคืออะไรครับเนี่ยลุ้นเลยนะครับถึงกับลุ้นเลยนะครับว่าสวยไหม สวยงามแค่ไหน นะครับ
โอ้เป็นพิณแบบดูจากลักษณะนี่
เหมือนกับ
โบราณนะฮะ เป็นพิณแบบเขาเรียกอะไร รูปแบบแบบสมัยเก่าอ่ะแบบคงไว้ซึ่ง
โบราณนะครับ
เออโบราณดูจากหัวนะครับ
ครับ
หัวจะเป็นหัวแบบ แบบโบราณจากโคน
ลองแกะดูข้างในนะครับว่า
ใหม่
ไม่มี่เป็นยังไงครับ เรียกว่า
แล้วก็มาดูกันละแกะแล้วมาดูว่า
มันงามขนาดไหนโอ้โห
ทำ
พิณสามสายครับ
ประกอบด้วยอะไรบ้างเขาใช้ไม้อะไรทำมาดูกัน
ครับมาดูครับ
คือ body หน้าต่าง body จะตัวตัวตัว body นี่เป็น
อืม
ไม้อะไรนะเมื่อกี้นี่ไม้ขนุนบ่
บอแมน
ใช่
ยายสิบอกว่าไม้
เออไม้ประดู
เออประดู
ส่วนข้างหน้าเนี่ย
เป็นไม้มี่
ไม้ขนุนเออมันจะออกเหลืองๆ
ไม้มี่ใช่ไหมเนี่ยเหลืองๆเนี่ย แล้วตรงที่เป็น
นี่
เฟด
ดูดิดูจากหน้าคนถ่ายหน้าเหลืองๆแสดงว่าจะเป็นหน้าขนุนแน่ๆ
ใช่ เป็นดีไซน์
ดูการดีดเปล่าๆนะยังไม่อันนี้มันมีมี อี คิว มี contact ด้วยนะครับ
ครับโอ้โหนี่
ดูจากการดีดเปล่าๆด้วยนะครับ
ว่าธรรมดาได้เนี่ย
นี่ครับไม้ข้างคือไม้ประดู่
ครับ
ไม้หลังก็คือ
ขนุน
ไม้ขนุนแต่
ปิดหน้าปิดหลัง
เป็นไม้ขนุนที่ถูกปะด้วย
ครับเขาทำเหมือนเส้นเหมือนกับเอ่อเหมือนกีตาร์ไอ้เลยอ่ะ
ใช่แสดงว่าตรงกลางเส้นนี้น่าจะเป็นไม้
ไม้ชิงชันป่ะครับ
เป็นไปได้
ครับ เอ่อเป็นเอ่อ Brazilian rosewood หรือเปล่าครับไอ้
หาไม่ยาก ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็น
Brazilian นะ
ใช่ครับ มาซิเดียนบ้านเราคือไม้
ชิงชันนะ
ชิงชัน
ครับ
พอดูไม้เนี่ย
ครับ
สวยงามนะครับเส้นเนี้ย
นี่อันนี้ดีดเปล่าๆโดยที่ยังไม่ได้เสียบแจ็คที่นะ
โอ้เป็นสายเอ็นด้วย
มีสายเอ็นด้วย
ครับ
ปกติเคยเห็นแต่เป็นสายเหล็กนะครับ
สายลวด
โอ้ข้อดีของสายเอ็นก็คือลักษณะเสียงของสายเอ็นนะครับจะ
เสียงจะนุ่มเสียงจะนุ่ม
จะให้เสียงที่
ลุ่มลึก
หนา
หนา
หนาแล้วก็นุ่ม ไม่บาดหูนะครับ
ครับ
และรับน้ำหนักมือได้ดี โอ้บอดี้ที่ชอบเลยครับ
อืม
เพราะทำคอรับรับพอดีนะครับรับอุ้งมือเราพอดีนะครับ
อืม
ครับ
ทำอุ้งมือนะครับแต่ผมชอบการเลือกไม้นะครับการเข้าไม้ที่ เส้นนี้ชอบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เป็นกระดูกเป็นสัน
ครับเป็นกระดูก
อืม
อ่าเป็นสัน
งาน
ส่วน
เอ่อ
งานเข้า
อ่า
พวก
ดีเนาะ
พวกกีตาร์ระดับโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับกีตาร์พวก Gibson ก็ก็ทำลายประมาณเนี้ย
การเข้าไม้ดี ใช่ ใช่ คอตรงเนี้ยถ้าสังเกตดูมันจะรับนิ้วกับอุ้งมือเรานะครับ
ครับ อ๋ออุ้งมือพอดี
มันเหมือนกีตาร์อันหนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่ผมเคยสัมผัส
อืม
ใช่
อืม
คอแบบเนี้ยจะคล้ายๆยี่ห้อโอชั่น
ครับอืม
อืม
แบบเนี้ยนะครับ ส่วนการตรงนี้เขาถึงจะเป็นใส่ปิกอันเนี้ย
อ่า อีคิว
เป็น อีคิว นะครับ
อืม
ซึ่งก็ทำให้เล่นกว้างขึ้นนะครับแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่า ถึงจะเป็น อี คิว แบบร่วมสมัยแต่ว่าเขายังทำ
อ่าก็ยัง
ทำอ่ายังคงไว้ซึ่ง
ทำบอร์ดเออเออ
ซึ่งความเป็นโบราณอยู่
เออ
โอ้ครับ
เออความเป็นเป็นโบราณเป็นพิณเดิมๆนี่เหมือนกันนะครับก็จะพยายามที่จะให้คงไว้
อืม อืม
เออดูจากการทำดูมาดูที่ลูกบิดก็ เออจะให้เห็นถึง
อันนี้เขา เขาติดเป็นธรรมชาติเออเหมือนของเก่า
ใช่เอาไว้เป็นธรรมชาติดีนะครับเออทำให้มองแล้วก็
แต่ตอนตอนนั้นปรับเป็นร่วมสมัย
อนุรักษ์ครับแต่ที่ว่าคิดว่าการที่เอาลูกบิดมาใส่ก็คือเพื่อความ สะดวก
อื
ในการใช้งาน
ใช่ครับ
ม
ครับ
ใช้งานจริง
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้เดี๋ยวฟังเสียงเปล่าๆก่อนนะครับตรงบิดมันนะครับถ้าปกติก็คือตรงตรงนี้ตรงบิดสะพานตรงนี้
อืม
เออเขาก็รู้จักเลือกใช้ นะครับพยายามให้คงไว้ซึ่งความเดิมนะครับความโบราณ
อืม
นะครับ แต่การผูกการเข้า ที่ส่วนประกอบตรงนี้ตรงตรงตรงบิดตรงนัดบิดตรงนี้ก็
อืม
น่าจะเป็นไม้อะไรนะคุณรุต
ไม้ Brazilian rosewood หรือซิงซัน
บาเซเว่นโรบูด เออ นะดูจากตรงนี้นะครับเป็นไม้เนื้อ เนื้อแข็ง
ครับ
เป็นแกนไม้
มีเสน่ห์ตรงนี้ด้วยนะอ่ามีกิมมิคตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับมีเสน่ห์ตรง ใช่เขาก็เล็ก
เอ่อ
ถือว่า
คือ
เข้าเข้าดีนะเข้าเข้าดี
ผมดูแล้วจะรีวิวนานเกินไปครับอยากฟังแล้วตอนนี้ผมเริ่มอยาก
ใช่ไหมฮะ
อยากอยากฟัง
ฟังแล้ว
อ๋ออยากฟังแล้วเอา
เออ
ใช่ครับ
ฟังเสียงเปล่าๆนะ
ครับ เอาล่ำแน่จากจากล่ำแน่ติ๊ก
เสียงดีไหม เฟดจัมโบ้นะ
กดกดเล่นสบายนิ้วไหม
สบายดีครับ
อืม
ล่ำแน่จะบดไอ้
ทัชชิ่งสูงไหม
พอดีแล้วครับ
พอดีนะทัชชิ่งนะ
ถ้าลายโบราณนะ อืม
เสียงนุ่มมากครับ
อ่าทีนี้อ้าวติ๊กลองดู
ติ๊กอ่าเจ้า
เดี๋ยวสักหน่อยคงจะได้ลองภาค
เจ้าของ
อืม
ภาคอะไรนะ
อิเล็กทรอนิกส์เลยไฟฟ้า
เออภาคไฟฟ้า
อ่าพอลองดูแล้วอาจจะต่อไปจะได้ลองนอนดู
น้ำหนักเออน้ำหนักได้เนอะ <clears throat> น้ำหนักพอดี
น้ำหนักได้ครับ น้ำหนักพอดี
ครับ อ่าลองเบิ่งจากเพลงหนึ่ง
โอ้ ก็ทำขัดดีนะ
ครับ
ฟังเสียงนะ อ่ามือพิณอันนี้ก็เรียกมือพิณ
ก็เรียกพิณเหรอครับ
อืม
พิณประยุกต์ร่วมสมัย
อืม
เห็นเขาบอกว่ามี
อืม
tuner ด้วยนะ
ใช่ไหม
นะครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองเสียบตู้
โอ้ดี โอ้มี tuner ในตัวเมื่อกี้ผมก็ลืมนี่นี่ตั้งนะครับเพราะว่ามันจะมี อี คิว แบบ tuner
นี่ครับเพิ่นเพิ่นเสียบแล้วนะครับ
แต่หนึ่งมันต้องเป็นเป็น E ใช่ไหมไอ้
ครับเป็น E เฮ้ย Brazilian rosewood บ้านบ้านบ้านเราคืออะไรนะ
ชิงชันอ่ะไม่
ไม้ชิงฉัตร
ครับ
บ้านเรามันยังมีไหม
หืม
บ้านเรายังเหลือไหมไม้ชิงฉัตร
เหลืออยู่ครับแต่น้อยมัน
บอก
ครับ
โอ้เสียงนุ่มดีเว้ย เนาะ มันมันเออเสียงมันนุ่มดีเว้ยสายเอ็นเนี่ย ปกติเราได้ยินแต่เสียงสายสายเหล็ก เออ
ครับ อ่าดีดีดีคอร์ดก็เพราะ
อืมเสียงดีเลยเสียงดีดี
แล้วเล่น dynamic ได้ง่ายด้วย
เออ
เราเล่นเบาก็เบา
เออ เออแสดงว่าเขามีประสบการณ์ทำดีนะ
อ่ะมันคือกูเล่น dynamic ได้ง่ายเลย
อืมอันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะทรงอะไร ตามภาษาเขาเรียกทรงอะไรนะ
น้ำเต้าไว้
ฮะ
น้ำเต้า
น้ำเต้าวะ
ครับ
อืม
ต้องฟักมากนี่ฟักมากไง
เขาท่า ทางอันนั้นเนาะ หน้าโฟ
ผมชอบตรงมันเนี่ยเล่น dynamic ได้แบบ
อ่าอ่า
พอเด้อ
เออ
อืม
เรื่อง tapping ของนี่เลย
เสียงดีจ้ะ อืม จวดจวดจวด
อ่ะ เป็นยังไงครับอ้ายจากที่ร้องไป
โอ้ดีดีดี เฟสมาตรฐานเสียง ก้องกังวาน มักนำอยู่
อืม
เพื่อไว้ในเด้อบ่ฟ้าวดอก
เออ
<laughs> บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเสียงดีครับเสียงดี
<laughs> ครับเสียงดี
เยี่ยมเลย
พี่เสถียรเห็นแล้วเป็นไงครับ
มักกับประเทศ การวาง ตำแหน่งการวางเออหนึ่งก็
Position
เออ การวางตำแหน่งของเฟดก็ดีครับ
อืมรูปแบบความเป็นพิณก็ยังมีเนาะ
เออโบราณครับความรูปแบบดั้งเดิม
อืม ทั้งที่โจทย์ผมแค่ว่า ผมอยากได้ทรงโบราณแบบนะ
อืม
นะมีลูกบิดหลอกแบบนี้ แล้วก็เพิ่นก็ดีไซน์มาตามนี้เลยครับ
อืม
แล้วก็ character เสียงผมอยากได้เป็นสายเอ็นผมที่ผมบอกไปเนาะ ผมก็เลยเอาคลิปวงจุลโหฬารไปเปิดให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
เพิ่นก็ฟังจากนั้นแล้วเพิ่นก็ ดีไซน์มาตามนั้นเลยครับ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดหา ก็ได้เสียงนี้ออกมาครับ โอเค